สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำเมนูฟักทอง เราจะเอาฟักทองมาบดฟักทองนะคะ เป็นแกงบวชฟักทอง ในช่วงนี้นะคะ ฟักทองของก็จะมี เยอะเลยนะคะ เป็นช่วงของฤดูฟักทอง วันนี้เราก็จะเอามา บวชกันนะคะ ช่วงนี้ฟักทองก็ค่อนข้างที่จะราคาถูกมากๆนะคะ ไปดูกันค่ะว่านุชจะมีวิธีทำฟักทองยังไงค่ะ
ปูน
ถ้าเราไม่ชอบฟักทองแบบนิ่มๆเละๆเราก็นำฟักทองไปแช่น้ำปูนใสก่อนที่จะนำมา เชื่อมน้ำตาลนะคะ พอได้ฟักทองแบบนี้แล้วนะคะ หั่นตามแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บที่เรามี หวานน้อยหวานมากก็ใส่ไปเลยตอนนี้เลยค่ะ หรือว่าจะใส่แค่นิดเดียว เผื่อชิมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแค่นิดนิดหน่อย นิดเดียวนะคะ ประมาณครึ่งแก้วได้
แม่คะเดี๋ยวหนูช่วยทำ
ค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟเลยค่ะ ตั้งไฟนะคะ เราจะ คนค่ะ
แม่คะละ
ให้น้ำตาลลงไปอยู่ข้างล่าง
แม่
ให้เขาโดนน้ำเขาจะได้ละลาย
เอาตัวให้หนู ไม่ได้
อย่างนี้นะคะ
หนูกลัวเท้าเปียก
คนเขาไว้ให้น้ำตาลเขาละลาย พอได้แล้วนะคะ น้ำเดือดน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ นุชก็จะใส่นี่เลยค่ะ อันนี้คือใบเตยแห้งนะคะ ถ้ามีใบเตยสดๆใส่ลงไปจะดีกว่านะคะ นุชไม่มีใบเตยสด นุชมีแต่ใบเตยแห้งนะจ๊ะ กลิ่นก็จะ
หนูช่วยคุณนะ
ค่ะ ลูกสาวช่วยคน กลิ่นเขาก็จะไม่ค่อยจะหอมเท่า กับใบเตยสดเนาะ แต่ก็พอแก้ขัดได้ แบบนี้ค่ะ เห็นไหม
ทำไมใบเตยมันเป็นแบบเนี้ย
เราก็ปิดฝาไว้นะคะ ปล่อยให้น้ำตาลทำหน้าที่
น้ำตาลทำหน้าที่
เดือด รอฟักทองสุกนะคะ ปิดฝาผ่านไปสักพักนะคะ ฟักทองเราไม่ต้องคนเลยนะคะ คนแค่ช่วงแรกๆนะคะ ช่วงแรกๆตอนเขายังไอ้นี่อยู่ ยังไม่สุก พอตอนนี้คือเขาก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ น้ำครึ่งแก้วกับ น้ำตาลปี๊บค่ะ นิดเดียวนะคะ น้ำครึ่งแก้ว น้ำตาลปี๊บ คิดว่าน่าจะหวานแล้วนะคะ เพราะว่าฟักทองก็หวานอยู่แล้วเนาะ พอสุกแล้วนะคะ สุกแบบนี้แล้ว เราก็จะใส่กะทิค่ะ เราจะปิด ได้ฟักทองแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเอาชิ้นฟักทองให้ดู แบบนี้ น้ำเขาก็จะอยู่ก้นหม้อแบบนี้นะคะ น้ำจะไม่เยอะเป็นน้ำตาลเป็นน้ำเชื่อมนะ เห็นไหม ใส่น้ำกะทิเลยค่ะ เท น้ำกะทิลงไปเลย
เฮ้ย
เทกลางหม้อเลยลูก
หนูจะช่วยนะ
ค่ะ น้ำกะทิ1กล่องนะคะ
กินหมดเลย
โอเค พอหมดแล้ว ก็พร้อมทานค่ะ นี่ นะคะ
กินหอม
ยังร้อนอยู่นะคะ
จะจนหมดกล่อง
เราก็ตักอันนี้ออกไปเลย อันนี้คือใบเตยแห้งที่ใส่ไปนะคะ ตักออกไปเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ ฟักทองของหวาน
แล้ว
หอมๆ อร่อยอร่อย
ถ้าเรา นะคะแล้วถ้าเราอ่ะอยากจะ กินเย็นๆแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิต
ใช่ค่ะ อยากกินเย็นๆ เราก็ไปแช่เราชิมให้ดู รสชาติหอมหวานมันค่ะ เนื้อสัมผัสนุ่มลื่นละมุนลิ้นนะคะ หากใครต้องการแบบกึดๆนะคะ ก็นำไปแช่น้ำปูนใสค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ